สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซ้ำเหนือ Channel เด้อทุกคน มื้อนี้น้องตุ๊กจะไปเกลือเป็ดเกลือไก่นั่นเองเนาะ คือฝนตกหนักสามสี่มื้อแล้ว ฝนตกหนักสามสี่มื้อแล้วเนาะน้องตุ๊กมาจอดรถไว้เฮือนนั่นหมู่ของตุ๊กคือเฮือนพ่อเสี่ยวนั่นเองเนาะ คืออันเฮือนผู้ที่ไป ไปแปลภาษาม้งเหอะเนื้อมือที่น้องตุ๊กน้ำหวาน น้ำหวานมาขายอัน ขายผ้าปิดปากนั่นเองเลาะขายผ้าปิดปากเนาะน้องตุ๊กสิจอดรถ ทิ้งมานี่แล้วน้องตุ๊กก็สิย่างไปเนาะทุกคนเนาะเดินไป เดี๋ยวจะเถอะเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้คือ ฝน ฟ้ามืดได้สามสี่มื้อแล้วเนาะมื้อนั้น อ่ะ สองมื้อก่อน ฝนตกหนักอีแม่ขี่รถมาล่ะอีแม่ละขี่รถไปอันเกือบเป็ดเกือบไก่ ตอนเช้าเนาะ ล่ะ ฝนตก ฝนตกแห้งแล้วนี่ก็เบิ่งทางเนาะ เบิ่งแต่ทาง แม่ก็เลย อ่าล้มรถ เกิดอุบัติเหตุนิดนึง แม่ก็เลยมาบ่ได้เนาะ แม่มาบ่ได้แล้วส่วนน้องตุ๊กมื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยมาแทนแม่พุธ พ่อไพคือไปเบียกบ้านนั่นเอง เพราะว่าพ่อพายเป็นกำนันบ้าน ผู้ใหญ่บ้านเออ ผู้ใหญ่บ้าน นี่เบิ่งทางเบิ่งแต่ทางเนาะฝนหน่อยนึง ฝนหน่อยนึงกับประมาณนี้แหละทุกคน ถือว่าฝนหนักสองสามมื้อแล้ว น้องตุ๊กก็คือย่างไปเนาะเสื้อกระบอก กับบูท อ่า เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสี่โมงนั่นเองเนาะทุกคน คือฟ้ามืดแห้งขนาด หนาวก็หนาว หนาวก็หนาวทางก็ลื่น ลื่นมาก บวชอ่าถ้าขี่รถจักรเนี่ยคือขึ้นภูบ่ได้แน่นอน อีแม่ว่าอันแม่มาหันแล้วก็ แบบตอนไปหันไปได้เพราะว่าฝนยังบ่ตกแห้งเลยตอนแม่พุดไป บัดตอนกลับมาล่ะ ฝนตกแห้งฝนขวายนั่นนี่ละกลับมาเลยเธอรถหันลื่น รถน้องตุ๊กก็ค่อนข้างเพ่ได้แล้วล่ะ อ๋อมันลื่นมันลื่นแล้วก็ เฮ็ดเธอแม่พูดจนล่มรถ เปื้อนเมิดแล้วเพิ่นเจ็บ เจ็บอันทางอัน แขนนี่เนาะทางแขนแล้วก็ลงมาเบิ่งเบิ่งซ้ายนี่นะทุกคนเบิ่งที่น้อง จุกจับคันโฮมนี่ล่มรถแล้วก็ เจ็บแต่ว่าก็ซ้ำเนินหน่อยนึงเนาะแต่ว่ามันบ่เจ็บบ่หลาย เพราะว่าทางมื่นมาก นั่นเอง ทุกคนจะเห็นเบิ่งดอกมะขายงามงาม เพื่อนเขา <laughs> นี่ไง ดอกมะขาย อันนี้คือดอกมะขาย อย่างต่อไป ทางนี้แห้งสิหมื่นแล้วเนาะทุกคน ฝนตกหนักสองสามมือละเบิ่งแต่ทางสุดยอด คนย่างกับสีบรอดแล้ว ต้องเลยระวัง ทางนั้นนี่รถมาบ่ได้มื่น มื่นมาก ดูฝนตกแน่ เบิ่งแต่ทาง ทั้งฝนทั้ง ทั้งฝนทั้งหนาว หนาว หนาวอันสิบสองสิบสามองศาทุกคน ตอนสวยสิบสี่ สิบสี่องศา เดี๋ยวนี้กลับประมาณสิบสี่องศาจังหน่อยอันประมาณ หกเจ็ดโมงเหม็นโล่งอีกละนะอันอากาศ หนาวมาก หนาวจริงๆ ทุกคนเห็นขาวๆมันบ่ดอกมังมันนะทุกคน เนี่ย ดอกมักมันบานแล้วขาวๆทำมีหลายๆคือสิงามเนาะทุกคนเนาะ แม้ดินมันจะเป็นแบบนี้นะถ้าฝนลงมาในนึงมันจะเจือน ดินแบบฟุผุยเดี๋ยวนี้ ฝนหน่อยนึงแล้วมันจะเจือนลงมาตอนมันบ่ถึกฝนไหม แต่ว่าดินมันงามเลยเนาะ เบิ่งดินนี่งามงาม นี่ ดินแบบติดตีนนะ ติดเกือบติดตีน ดินแบบนี้มันลื่นมากเลย หนาวเลย เบิ่งแต่น้ำหมอก คุ้มๆอยู่เลย อ่านที่น้องตุ๊กบ่ได้ลงคลิปอ่าสองสามมื้อเพราะว่าแม่พูดเจ็บนั่นเองเนาะทุกคนน้องตุ๊กก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางเรือแด่แล้วก็ฝนตกแด่หนาวแด่ บ่ได้ไปทางเรือ เพราะว่าอันสิมาเกื้อไกลคัน มื้อนี้มื้อนี้คือพอไผอันเมาเนาะหาพอไผบ่เมาน้องตุ๊กก็บ่ได้มานะเพราะว่าเพราะว่ามันมึน มันมึนขี่รถไปมันก็ยาก เพิ่นก็เลยบ่ให้มา น้องตุ๊กก็เลย มื้อนี้พอไผเมาน้องตุ๊กก็เลยย่างมาเนาะทุกคน อยู่เฮือนก็บ่มีไผเฮ็ดเวียกเฮือนอ่ะโจยยังบ่เลิกเวียกเนาะ แต่ดอกมุงมันหลายๆทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ขาวจนพวนอยู่กลางป่า นี่ อันนี้คือมันออกหยอดเหรอ ส่วนนี้คือดอกมังมัน บานอีกต่อไปคือดอกมักจองเนาะ ดอกมักจองก็จะเป็นสีขาวๆ มีเสียงกระแลงวัวกระแลงควายด้วย ควายควาย โอ้ย ควาย มันลื่นอะ แถวนี้แห้งมืดเนาะขึ้นภูบ่ได้เพราะมันสั่น ของตุกยางมานี่ก็เจ็ดนาทีเลยเลยทุกคน ก็ถือว่าใกล้อยู่ได้ ขี่รถมาคือแบบแป๊บเดียว เวลายางมาคือว่า โดนโดนนานนาน แบบนี้คือคนยางกันยังลำบากเนาะ มึงแต่ทาง ขึ้นภูด้วยนะจ๊ะ หาน้องตุ๊กบเสื้อเกอร์วันนี้มาคือไปบลอดทุกคน อันนี้คือเขาขี่รถลงมาแหละมันจะเป็นแบบนี้ มันมื่นมันลื่น มันมื่นภาษาสับเหนือมันมื่น มันพลาดพลาดคือโลมนั่นเอง <laughs> น้องตุ๊กก็ได้เอาข่าวไก่มาเด้ เอาข่าวมาเกลือไก่ คือฝนน่ะบ่หยุดค่ะบ่หยุดเลย บ่หยุดจักเจอ มื่นมาก น้ำหมอกด้วย ทุกคนน้องตุ๊กขอย่างไปหอดน้องกันเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กถ่ายคลิปเฮอทุกคนเบิ่งเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊ก รู้สึกว่าอันกองของน้องตุ๊กคือเปียกแล้วเนาะทุกคนเนาะ กลางขั้นห่มกับเบิดโตเยอะเอง <laughs> เดี๋ยวหอนหอน้องแล้วถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อทุกคน เดี๋ยว ขอไปเจอกันอยู่น้องเลยเด้อ ทุกคนเนี่ยนี่น้องตุ๊กก็มาหอดแล้วเด้อ คือ แพน้องตุ๊กอยู่พูนทุกคนมันไหลไปพูนนะ ไม่รู้จะไปเอายังไง แต่เดี๋ยวนี้คือฝนลงจัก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 อยู่ เอาคุก่อนเนาะ ก่อนอื่นเหมือนเราต้องเอาคุก่อน เราต้องเกลือเป็ดก่อน นั่นเอง อันนี้คือ ข้าวหมู ข้าวหมูข้าวหมู อันห้ามโลนึง ห้ามคือเป่าหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนั่นเองเนาะทุกคนประมาณ สามสิบพันน่าจะเข้าหนึ่งร้อยเนาะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทหรือว่าเก้าสิบเก้าบาทประมาณนั้นเนาะสามสิบแปดสิบประมาณสิบแปดสิบบาท เป่าหนึ่งจะมีซาวโล เดี๋ยวน้องตุ๊กขอ <laughs> ขอเกลือเป็ดก่อนเด้อทุกคน คือแบบน้ำฝนเข่าตา เดี๋ยวทุกคนเฮาก็ได้เอาห้ามเสื้อเรียบร้อย เฮาก็จะเอามันต้นเสื้อลงไป มันต้นมันก่อ มันก่อเสื้อลงไป แล้วก็จะมี ข้าวกาก เขากากเสื้อหน่อยนึง พอประมาณอันนี้กับพอเนาะ อันนี้คือเอาเอาไว้เกลือปลาได้หน่อยนึงอันนี้คือเสื้อหน่อยนึงก่อน วันนี้เขาก็ไป เอาน้ำเทลง ทะเลาะกับเป็ดแล้ว ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเอาเขาใกล้ก่อนแป๊บ ไป คนพอไฟบ่มานะนี่จับกินสักโตบ่เนี่ย คือกล่องมัวเลยเนาะทุกคน คือฝนตกฝนตกหนักเนาะน้องตุ๊กตอนเลยเปลี่ยนสุดเนาะ คือที่เห็นคือมัวมัวคือน้ำ น้ำมันเองเนาะทุกคนน้องตุ๊กขอไปเกลือหมูก่อนเด้อทุกคนเด้อ นี่เนาะทุกคนเกลือหมูวันนี้เขาก็สิมาตักเอาเครื่องที่เราต้ม อันนี้คือต้มมันก็มี เปลือกมักนัด แล้วก็มีอันบอน แล้วก็มีมะ มะฮู ต้มปนกัน แล้วเฮาก็สิเอาเกลือลง เกลือลงไปนิดนึง สลายลูกไก่จะบ่ถามหาติ <laughs> อืม วันนี้เราก็สิเอาน้ำเสื้อ น้องตุ๊กขอเอาน้ำเสื้อนี่ก่อนนะทุกคนตัว ป้ายเกลือหมูต่อจ้า นี่หมูน้องตุ๊กซ้ำนี่เนาะ ซ้ำนี่เด ประมาณ สามสิบโลนี่บ่ทุกคนตอนสื่อตอนนั้นคือว่าแปดโลเนาะ ตอนนั้นคือว่าซื้อแปดโลนี่แหละทุกคนอัน หมูนะ แปดโลกับสิบโลเดี๋ยวนี้คือจะนะอ่า สามสิบหรือสี่สิบโลนี่แหละประมาณนั้นแหละทุกคน เดี๋ยวขอโตเกลือหมูกันเด้อทุกคนเด้อทุกคนน้องตุ๊กก็ได้ปัดเป็ดปัดไก่เรียบร้อยแล้วก็อัดประตูประต่างเรียบร้อยเนาะน้องตุ๊กก็ใช้เวลากับการเก็บผักไปหลายเติบเดี๋ยวนี้ก็ฟ้ามืดหมดแล้วน้องตุ๊กก็ <laughs> บ่เห็นอันเดอเลย คือบ่เห็นอันเดอเลยเนาะทุกคนคือมืดแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็ขอโตกลับบ้านกันเนาะเดี๋ยวกลับบ้านหอดเฮือนแล้วน้องตุ๊กจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวนี้สิแล่นก่อนเพราะว่าย้าน นั่นเองเนาะทุกคน เปล่าเปรียวมากเลย คืออัดเป็ดอัดไก่แล้วก็สวนมันที่เขาก็ประมาณ ห้าโมงหกโมงเนาะ ล็อก ล็อกประตูแล้วอันนั้นแล้ว คือบางเวงมากเนาะ บางเวงมาก น้องตุ๊กขออย่างกลับเฮือนก่อนเด้อ เดี๋ยวหอนนะเด้อละสิสิบอกเลยทุกคนไปหอดบานแล้วน้องตุ๊กจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ แต่เดี๋ยวนี้คือ ยานเนาะ ไปแล้ว เดินมาต้องเดินกลับ ทุกคนต้องค่อยๆลง คือยันไหล ฮอดฟูแล้วเนาะฟูสั้นๆ คน น้องตุกแลนมาแต่พูนเทิงภูผุด เดี๋ยวนี้หอนแถวเฮือนคนแล้วเนาะ <sighs> ฝนก็ตก <sighs> โอ้ มืดมาก คือเดี๋ยวนี้คือเสืออันแฟตจากอันโทรศัพท์เนาะ ขออย่างไปอีกก่อนนะทุกคน แถวนี้ยังบ่ยานปานเด้อล่ะบ่คือแถวเมื่อกี้คือเปล่าเปลี่ยววังเวงมาก แถวนี้คือมีเฮือนเฮือนคนเหรอน้องตุ๊กก็บ่ยานปานเด้อแต่แถวอัน <laughs> น้องลงมาแถวป่าหันยานเนาะ คือแล่นมาเลย แล่นเพราะว่าทางเป็นแบบนี้เนาะคือยานโล่งขนาด คนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กมาหอดรถแล้วเด้อ เดี๋ยวกลับก่อนคือแบบฝนตกลงหนัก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 แฮงเนาะ